ครับวันนี้จะพามาดูต้นทุเรียน ในระยะกักโศกนะครับ ที่ทุก คนเห็นคือ เป็นทุเรียนที่สวนของตัวกับผมเองครับตอนนี้ก็ได้กักโศก ก็คือ อ ช่วงนี้มันก่อนหน้านี้ ฝนก็ ตกปล่อยๆนะครับ เมื่อ สองสาม วันก่อน ก็คือตกแค่ปล่อยๆไม่ชุ่มลึกเราก็ ไม่ได้ทำการให้น้ำก็ อดน้ำยาวมาเลยนะครับ อันนี้ก็ วันนี้ก็ทั้งลมทั้งแดดครับ อากาศก็แห้งดี ใบทุเรียนก็ เริ่มมาใกล้จะสุกแล้วนะครับ นี่ครับใบก็เหมือนจะ ดูตกตกเหงาเหงา แล้วครับก็ ใกล้จะได้ที่แต่ว่าใบในก็ยังไม่ได้ ร่วงนะครับใบใน ยังไม่เหลืองร่วงก็แสดงว่าสุกแต่ว่ายังไม่ได้เต็มที่นะครับ พอดีพรุ่งนี้พายุจะมาก็ น่าจะ กลายเป็นการกระแทกน้ำโดยธรรมชาตินะครับ ตอนนี้ก็ ดอกก็เริ่มมาแล้วนะครับเดี๋ยวพาไปดูครับ นี่ครับ นี่ครับดอกเขา เริ่มมาแล้วครับ นี่ครับตาดอก นี่ครับที่ทุกท่านเห็นคือตาดอกนะครับอันอันนี้ก็ใช่นี่ครับกลมๆแล้วก็กำลัง ไม้เลื่อยครับนี่ เหลืองๆเล็กๆนี่ก็คือไข่ปลานะครับ ก็ต้นนี้ก็ถือว่ามาดีนะครับ เดี๋ยวถ้าได้ ผลจากพายุมาก็จะกลายเป็นกระแทกน้ำ ในตัวก็จะได้ ดอกอีกเยอะครับนี่ครับอันนี้ก็ เป็นระยะไข่ปลานะครับ เริ่มมาเยอะแล้วครับมาตามกิ่ง อาจจะมองไม่ค่อยชัดนะครับมันมืด แต่มีตัวนี้พัฒนา ดีสุดครับ อันนี้มาก่อนเพื่อน นี่ครับ นี่ครับ อันนี้ก็ใช่นะครับ กลมๆนี่ ก็น่าจะ ได้การอยู่ครับ ปีนี้ พายุเข้าฝนตกหนัก ก็ยิ่งจะส่งเสริมการออกดอกนะครับ เพราะเราได้กักศก โศกเอ่อ รอรับพอดีนะครับ รอรับพายุนี่ครับ อันนี้ก็ใช่ครับ กำลังเป็นไข่ปลานะครับ เอาครับ เดี๋ยวพามาชมเพียงเท่านี้ก่อนครับ เดี๋ยวค่อยมาติดตามว่าจะหลังจากพายุแล้ว ดอกจะออกมาเยอะไหมนะครับ สวัสดีครับ